เอาละครับและนี่ก็คือรถอีกหนึ่งรุ่นที่ทาง Honda Automobile ครับได้นำมาโชว์ในงาน Motor Expo ครั้งนี้ครับก็คือ Honda SUV e:prototype ครับต้องบอกก่อนนะว่านี่คือรถที่เป็นต้นแบบ Prototype ยังไม่ได้มีขายนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูรายละเอียดกันอีกทีนึงครับว่ารถคันนี้มีอะไรที่น่าสนใจสเปคคร่าวๆนะต้องบอกคร่าวๆเป็นอย่างไรกันบ้างครับและต้องย้ำก่อนว่าเขาไม่ให้เปิดประตูนะครับผมเอาละครับก็เดี๋ยวพาดูรายละเอียด detail ภายนอกกันครับ Honda SUV e:prototype คันนี้ฮะจริงๆ base นะครับของเขาพื้นฐานเนี่ยก็จะเอามาจากตัวที่เป็น เอช อาร์ วี ตัวจำหน่ายบ้านเราก็คือ อี เอช อี วี นั่นแหละครับ ตัวนี้เป็นต้นแบบของรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จริงๆอ่ะที่ประเทศจีนครับผมก็จะมีการจำหน่ายขายไปแล้วนะตัวร่าง เอส ยู วี ที่เป็นตัวไฟฟ้าครับแพลตฟอร์มอย่างที่บอกเนาะเหมือนกันเลยใช้ชื่อว่า Honda อี เอ็น อ่ะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพามาดูรายละเอียดภายนอกกันครับคันนี้เท่าที่เห็นนะก็จะเป็นลักษณะแบบสีขาวแบบซาตินด้านๆนะครับก็จะมีสีแบบเหลือบๆให้ความสวยงามแล้วก็ตัวลักษณะของเส้นไฟของเขาครับก็จะดูปราดเปรียวมากยิ่งขึ้นกว่าตัวเอ่อ เอช อาร์ วี ตัว อี เอช วี จำหน่ายในบ้านเราปกติครับชายสเกิร์ตทางด้านล่างฮะก็จะตัดด้วยครีบนะครับสปอยเลอร์ด้านล่างที่เป็นสีดำแล้วก็มีแถบไฟ แอล อี ดี อยู่ทางด้านล่างนะครับตรงนี้ด้านหน้าตรงนี้อ่าน่าจะเป็น mock-up หล่อครับสำหรับตัวที่เป็นกล้องมองภาพไล่มาดูที่บริเวณด้านข้างตัวรถบ้างโหอันนี้ให้ล้อขนาดใหญ่ครับเรียกว่าเต็มซุ้มล้อเลยก็คือขอบ ยี่สิบ นิ้วด้วยกันนะครับแล้วลายเนี่ยจะเรียกว่าเป็นแบบโห multi-spoke ตัดด้วยสี two-tone ครับก็คือสีที่เป็นอลูมิเนียมปัดเงาแล้วก็สีดำอันนี้กระจกมองข้างต้องบอกว่า กระจกมองข้างน่ารักมากครับก็เน้นอย่างที่บอกเนาะรถต้นแบบครับเขาจะเอาให้แบบโฉบเฉี่ยวแล้วก็เป็นลักษณะแบบเพื่อให้ลดการต้านอากาศลดการต้านลมอะไรพวกนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับก็เลยทำรูปทรงให้ลู่ลมมากเป็นพิเศษแล้วก็จะเป็นลักษณะของครีบสองชั้นตรงนี้ฮะมือจับประตูอ่าอันนี้ไม่ได้นะครับกดไม่ได้เปิดไม่ได้แล้วก็ที่บริเวณบั้นท้ายของตัวรถครับลักษณะของเส้นสายไฟของเขาฮะจะเหมือนกันกับตัว เอช อาร์ วี ปกติเลยที่จะลากนะครับผ่านฝากระโปรงหลังไปจรดกับอีกฝั่งหนึ่ง แน่นอนครับ รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะไม่มีในส่วนของตัวท่อไอเสียนะ แล้วก็ชายสเกิร์ตทางด้านล่างครับ จะมีครีบ diffuser ติดตั้งมาด้วย คันนี้จะตัดเป็นสี two-tone นะครับผมก็คือจะเป็นตัวหลังคาสีดำแล้วก็มีสปอยเลอร์หลังคาที่เป็นสีดำด้วยเช่นเดียวกันครับ อันนี้ก็คือเรียกว่าเป็นรายละเอียดรูปลักษณ์ภายนอกคร่าวๆของตัว Honda SUV e:prototype คันนี้ครับสำหรับเรื่องของตัวขุมกำลังของเขามันจะเป็นตัวมอเตอร์ไฟฟ้าฮะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจะส่งกำลังอยู่แถวๆประมาณ สองร้อยหนึ่ง แรงม้าครับ แล้วก็สามารถชาร์จไฟหนึ่งครั้งวิ่งได้ราวๆ ห้าร้อย กิโลเมตรนะครับ ตามมาตรฐานของ เอ็น อี ดี ซี แล้วก็สเปคในเรื่องของ performance ที่ออกมาครับ คร่าวๆ อัตราเร่งจะอยู่ช่วงประมาณสัก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยแปด วินาที กับตัว Top Speed ของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยกันครับผม โอเคครับ ก็สำหรับการพาชม Honda SUV e:prototype เดี๋ยวขอเป็นประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เนื่องจากเราไม่สามารถเปิดประตูเข้าไปให้ดูภายในห้องโดยสารได้ครับ อันนี้ก็คือเป็นการเอามาโชว์ตัวเฉยๆนะครับ ว่านี่คือนวัตกรรมในอนาคตของทาง Honda ที่จะเอารถ เอส ยู วี ที่เป็น อี วี ไฟฟ้ามาจำหน่ายในอนาคตนี้ ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้อีกครับว่าจะมาเมื่อไหร่นะ ยังไงแฟนสาวก Honda ก็คงต้องรอติดตามรับชมกันอีกทีหนึ่งในอนาคตนะครับผม แต่ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็สามารถไปจับจองตัว Honda เอช อาร์ วี อี เอช วี ก่อนได้ เพราะว่าตัวนั้นก็ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเช่นเดียวกันครับ ครับผมก็จบลงแล้วกับการพาพรีวิวดูคันจริงครับ Honda SUV e:prototype คันนี้นะครับผมซึ่งต้องบอกว่าเป็นรถ display ให้ดูรายละเอียดภายนอกเฉยๆนะ และยังไม่รู้ว่าจะมีแผนที่จะขายเมื่อไหร่ครับ เอาเป็นว่าวันนี้ก็ขอเป็นประมาณนี้ก่อนละกันสุดท้ายก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมยังไงก็ฝากติดตามที่ Channel Pon TripleP ของผมนี้ไว้ด้วยครับ แล้วเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ